สวัสดีทุกคนครับผม jimsuriya วิดีโอแปลกตาที่ทำให้คุณตั้งคำถามแต่ต้องห้ามสงสัย โอ้ ออกมาทัน มันคือบั๊กของโรค เฮ้ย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  อะไรกันเฮ้ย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  ปกติฮะเขาเรียกมิติพิศวง เฮ้ยมันจะกินสิวแล้วมั้งพี่ อยากรู้จังมีอะไรอยู่ด้านในนุช ใครครั้งแรกน่าจะมีใจคอไม่ดีนะครับเห็นแมวตัวเองครั้งแรกเป็นแบบนี้ผมแบบหาหมอไหนดีเนี่ยแล้วเป็นตอนกลางคืนด้วย
หยงกินอะไรอ่ะ
กินน่องไก่
อัพรูปข้าวเหนียวไก่ทอดว่าซ่า เอา เอา อร่อยเฉย <laughs> บาหลี ใน INSTAGRAM กับ เฮ้ย เหมือนแถวบ้านผมเลยตอนวิสาหาปลานั่นเลย <laughs> เฮ้ย เอาละ หูยร้ายกาจสุดยอด ซี จี
นี่นี่เกสรพูดตามจริงนะ
เขาทำแบบ เหมือนแบบ อุ้ยเหมือนในหนังเลย เหมือนในหนังเลยถ้าผมพูดอะไรปากพ้อยออกไปเนี่ยผมอาจจะไม่ได้นั่งอยู่ตรงนี้ผมอาจจะไปโผล่อีกทีอยู่ในคุกจระเข้สู้ชีวิต
ดันออกมา
น่ากลัวมากทุกคน
ตาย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 
ลองไปเจอที่พิษโลกดิใช่ปะ
ยังไม่เราไปไหน
แถวบ้านผมนะพิษโลกฮะ
มีแต่จระเข้ออกไปจระเข้น้อง
วัดใหญ่ฮะ ประมาณนี้เลย ใช่ไม่ได้ไปแล้วเรียบร้อย
กินกุ้งในรอบเก้าปี
<laughs> เขาแพ้ เขาแพ้
พากูไปโรงบาลด้วย
<laughs> ลูกค้าทำแบบนี้ช่างจะอดตาย ตั้งแต่กพวันนี้สามเอ็ดตคแปด เล็บเจลคือมันเอาออกเองไม่ได้ทุกคนผมก็ไม่รู้เหมือนกันจนกระทั่งแบบแฟนผมไปทำคือมันติดอยู่บนฝาเล็บเราเลยถ้าจะเอาออกก็ต้องไปร้านเท่านั้นด้วยนี่มันหนักไปเราก็คนขายของนะมันต้องขนาดไหน
さよなら。こっちこっち。
ไอเครื่องปั๊มกัวซาเหมือนเป็น ปั๊มลมอะที่มันทำให้ปูดๆข้างหลังแล้วก็แดง ใช่กับมาร์ชเมลโล่เหลือเชื่อและถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่มาร์ชเมลโล่แต่มันเป็นอย่างอื่นผมหมายถึงขนมชนิดอื่นนะครับที่ถือว่าผมตั้งคำถามไหมเล่นเยอะโดนหนึ่งดอกนี่พยายามนะพยายามเอาใหม่
You're coming home with me.
อืมไปแกงนกกันไหมเย็นนี้
Oh shit. This can't be good.
อือหือ พนักงานต้องเดินมาดูนะสุ่มตักของจริง
ตักนี้ของใครคะ
เฮ้ย
อย่าชื่อ
โหดร้ายมาก
อ้าวมิว
หนักๆเลยอะ คืออิ่มแล้ว เข้าใจแล้ว อุ้ยตักกุ้ง
กุ้งหนึ่งตัก
ใครจะเป็นผู้โชคดีกันนะ
เมย์อีกแล้ว
ถ้าเป็นกุ้งผมรับได้นะ ชอบเลย
ตักนะ
ไปต่อหญิง
โอ้
<laughs> มิวเอาไปสองเรียบร้อยสั่งอะไรก็ดูกำลังกันด้วยนะเป็นห่วง อุ้ย ไข่ อุ้ย เมื่อกี้คุณสนุกไหมกับการเล่นสไลเดอร์ไปเดี๋ยวเราทัวร์สวรรค์กันดีกว่านึกว่าฝูงปลา เป็นคลื่นน้ำมาเลยอะ อ่ะฮะ คนว่ายน้ำ ใครอะ คือ เฮ้ยมันคืออะไรอะ คอปเตอร์ เหลือเชื่อ อย่าบอกนะมันเป็นแบบคล้ายๆลมบ้าหมูปะเชี่ยถามยับตั้งแต่แรกเลยลืมเลยถอดสมอง Krispy Kreme อืม ชอบซื้อเป็นของฝากอะ ลองจากโมจิครับ Krispy Kreme ก็เป็นของฝากฉัน อ๋อ ก็เป็นวิธีการกินแบบใหม่แต่ไม่กินจะดีกว่าไม่ได้จะซื้อมาดูเฉย
รุ่นเดียวกับเราป่านไหมน้องว่า
ใครจะไปซื้อว่าดูทำหน้าทำตา
อย่าพู
กูไม่ไปฉันก็ไม่ได้อยากได้หล่อนหรอก
ด แบบนี้ได้นะ
ไม่ได้จะซื้อ
ทุกคน
มาดู
แปลกไหมครับถ้าเกิดว่าเราสามารถมัดใจแมวที่เป็นแบบนี้ได้นึกภาพดูดิคือผมอาจจะไม่คิดเหมือนคนอื่นนะครับแมวผมจะมีหน้าเอ๋อตัวหนึ่งกับแฟนเลือกเป็นแบบหน้าตาน่ารักขนเยอะๆคือปังเนี่ยหน้าตาตลกมากจะเหมือนแมวเอ๋อแต่มันรักเรามากนะครับผมเชื่อว่าน้องคนนี้ก็อาจจะรักเราเหมือนกัน หน้าคนกับเครื่องบินเจ็ต Experiment ใช่ไหม เขาทำเป็นแบบพวกซิลิโคนอะไรแบบนี้มันดูน่ากลัวจัง ดักปู คือ อะไรอ่ะ สะดือทะเลเหรอ อุ๊ย แน่ๆ นี่มันพีคตอนจบ ผมได้ยินเหมือนเขากรีด <laughs> เรียกว่าบทสวดไล่ยักษ์เหรอแต่มันก็เป็นบทสวดธรรมดาไม่ใช่เหรอ
พี่คะนี่ห้องน้ำผู้หญิงนะคะ
เข้าผิด
เชิญค่ะ
<laughs>
พี่คะนี่ห้องน้ำ
อย่ามาเล่นกับไฟ ร้อนๆจะไม่ดี
Funhouse active. King of the palace. Rubber like Malcolm. Balled up fist in the air to the
<laughs> อ้าว อย่าไปหยอกกันอย่างนี้เลยนะ
Found this U S B stuck in a brick wall.
Is it a smart idea to plug a random U S B into your computer?
อุ้ย อย่านะครับ
No. Am I gonna do it anyway?
อย่าหาทางไปเชื่อมต่อมันเด็ดขาด
They say curiosity killed the cat, but hopefully it also doesn't kill this computer. With the U S B plugged in, at first nothing seems to be happening.
อะไร อยู่ข้างใน
But then a new file popped onto our desktop, and opening that reveals a picture of, of a brick wall. <laughs>
ก็อาจจะเป็นคนหวังดีที่อยากให้เราเห็นภาพวอล
กูท้อมากจริงๆนะ
อืม
คือกูอยากให้มีโรงเรียนแม่กูอยากส่งลูกกูไปเรียนหนังสือมากเลยตอนนี้มันไม่มีความรู้อะไรเลย
อุ้ย
กู
อุ้ย
กูท้อมากจริงๆนะ
สเปรย์เหรอผมไม่เคยเห็นแมวสเปรย์เลยนะครับผมรู้ว่ามันมีเรื่องแมวสเปรย์อยู่จริงแต่ว่าแมวผมอะคือพอถึงอายุปุ๊บแม่งโดนเฉือนไปเลยก็เลยไม่มีอาการแบบนี้เลย ตอนนี้ เอฟ วาย พี ขึ้นฟีดเพียบแบบนี้เลย กินก๋วยเตี๋ยวกันทั้งวัน <laughs> ต้องซ่อนด้วยนะซ่อนไก่ไว้ข้างในแล้วก็ไข่ด้วย เออ เออมันก็ทำให้เราแซ่บดีเนาะ เอ้า <laughs> อย่ามาเล่นกับไฟ
ครับขอไปเที่ยวร้านเหล้าได้ไหมครับ
แล้วแต่
จำไว้เลยนะลูกถ้ามีเมียคำว่าแล้วแต่ก็ตามใจนี่ห้ามเด็ดขาด
<laughs>
แม่ครับขอไปเที่ยวร้านเหล้าได้ไหมครับ
ประสบการณ์ตรงใช่ไหมป้าถือว่าเป็นคำแนะนำที่ดีเพราะผมก็คิดอย่างนั้นแหละฮะ
แล้ว
เมื่อเราต้องเข้าสอนปอหนึ่ง
อืม
ก็ครูโสด
ทำไมอ่ะครูโสดแล้ว
ครูค่ะพ่อหนูชอบค่ะ
โอ้
พ่อหนูชอบ
พ่อหนูชอบใคร
ไม่ชอบเขาชอบคุณครูนักศึกษา
<laughs> พูดมั่วมากเลย
<laughs> ลูกก็แซวครูไปเรื่อยเลยพ่อเจอหน้าครูจะรู้ยังไงเนี่ย
Don't pity they full thing with me, been real.
ทำ ตาเหล็กกับแลบลิ้นไม่ได้พร้อมกัน
I'm traded, I'm hype, I'm litty, been this since scrimmage. Don't play game with me. I volley these hits like don't pity they full thing with me, been real. I'm traded, I'm hype, I'm litty, been this since scrimmage. Don't play game with me. I volley these hits like don't pity they full thing with me, been real.
ก็ได้
I'm traded.
อ๋อคนที่ไม่รู้ คนที่รู้ คนโสดเวลาปากเลอะทำยังไงอ๋อคือแฟนเช็ดให้ตลอดนี่ เกินปุยมุ้ยเรียบร้อยอะไรอ่ะมือไวปากไวด้วย
O M G, that was so funny. Let me laugh.
ผมหยิกเจ็บไหม ตลกจัง
Just kidding. It wasn't funny. And you are gay.
แม่งไม่ตลกเลยกูล้อเล่นมุกนี่ตอนเด็กๆเล่นเนี่ยสนุกมากเลยอีกหนึ่งมุกนะครับที่ผมอยู่ในใจนะไม่เมาแค่ไม่เหมือนเดิมทุกคนนั่งอยู่กับเพื่อนแล้วทุกคนก็ขำมันไม่ใช่แค่ประโยคบอกเล่าหรอวะร้านเค้กก็น่ารักเขียนสุขสันต์วันเกิด
O M G.
พี่ครับหมายถึงว่าเอาผมเอาแค่สุขสันต์วันเกิดพอพอพี่ไม่เอา พี่ครับหมายถึงว่าเอาผมเอาแค่สุขสันต์วันเกิดพอ
พอพี่ไม่ใช่ชื่อคนนะสุขสันต์วันเกิดพอพี่ฮัลโหลที่หลังจะไม่ขอแฟนถ่ายให้ละ อ๋อ ก็เป็นซะอย่างนี้ ก็จังหวะเพลงมันได้อ่ะเออก็เลยโยกตามเพลง ไม่เคยดูเหรอเขาเรียก transition ปลาไอปลาที่มีไข่ปลาคาเวียร์อะไรนะ จะบอกว่าปลาอะไรวะ นั่นแหละ ถามไปแล้วอะ ใช่ไหม ใช่ปลาที่มันเหมือนปลาดึกดำบรรพ์มากๆนะครับปลาอะไรวะทุกคนผมหาชื่อให้ปลาสเตอร์เจียนทุกคน นั่นแหละทุกคนนี่คือคลิปวิดีโอที่คุณจะต้องสงสัยอย่างแน่นอนไม่รู้ว่าทุกคนสงสัยอะไรกันบ้างลองพูดคุยกันนะครับผมชอบการพูดคุยจังหวะถ้าได้แชร์ความคิดเห็นเนาะน่าจะสนุกมากขึ้นยังไงก็ตามรักทุกคนเหมือนเดิมถ้าชอบคอนเทนต์แนวนี้หรือมี challenge อะไรน่าสนใจเนี่ยลองคอมเมนต์มาด้านล่างนะครับเราอาจจะทำแบบนี้พยายามเล่นไปด้วยกันวันนี้คุณแตกไปเท่าไหร่ลองคอมเมนต์ที่ด้านล่างว่าเอ้ยเฮ้ยก็ไม่สงสัยเลยแต่ก็แปลกดีสนุกดีอะไรแบบเนี้ยแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็รักทุกคนเหมือนเดิมไม่ดราม่านะครับ